สวัสดีค่ะทุกคนที่เห็นออมแอมกำลังจะสวมใส่อยู่นี้ คือ liner นะคะ เป็น liner ยี่ห้อ ossur รุ่นซีน X5 จ้า ซึ่งผลิตจากซิลิโคนเกรดทางการแพทย์ทำให้เวลาใส่เนี่ยรู้สึกสบายและไม่ระเคืองผิวนะคะ แถมยังมีระบบสุญญากาศดูดเข้ากับขาเทียม สวมใส่ง่ายสะดวกและรวดเร็วค่ะ และเหตุผลที่ออมแอมเลือกที่จะสวมใส่ liner ที่ตอขา ก็เพราะว่าป้องกันไม่ให้ตอขาเสียดสี และกดทับกับเบ้าขาเทียม ลดการเกิดแผลที่ตอขา จึงทำให้เวลาที่ออมแอมสวมใส่ขาเทียม มีความรู้สึกว่าใส่สบายไม่เจ็บ และเมื่อออมแอมใส่ขาเทียมแล้วรู้สึกว่าไม่เจ็บเนี่ย ก็ทำให้ออมแอมอยากที่จะใส่ขาเทียมบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะใส่ออกไปทำงาน ใส่ออกไปเที่ยว หรือว่าใส่ทำกิจกรรม relax ต่างๆ ออมแอมก็รู้สึกว่าไม่เจ็บ หรือว่าเวลาที่ต้องยืนหรือเดินนานๆเนี่ยก็รู้สึกว่าสบาย ไม่มีอาการเจ็บนะคะ และที่สำคัญเวลาที่ถอดขาเทียมออกมาเนี่ย ไม่เกิดรอยแดงหรืออาการคันที่ตอขาด้วยนะคะ บอกเลยว่า liner ของ ossur เนี่ยเขาดีจริงๆค่ะทุกคน จากที่ได้ลองใส่ liner ของ ossur มาเนี่ยออมแอมรู้สึกได้ว่าโอเค ใส่ง่ายถอดง่ายทำความสะอาดง่ายค่ะ